มี5อย่างเลยนะครับ มีขวดโค้กขวดเบียร์ แล้วก็ หม้อ แล้วก็โค้กแล้วก็แจกันนะครับ ใส่งี้นะครับทุกคนคือผมจะเจาะรูให้มันพอดีกับคอท่อนะคอท่อรถแล้วเรามาใส่งี้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ รายการ ยูวาย พาลองนะครับ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาลองแบบที่ผมไม่เคยลองเลยนะวันนี้เราจะเอาพวกครกหม้อขวดเบียร์โค้กแล้วก็แจกันนะครับ มันมีอยู่5อย่างนะครับ ที่ผมเอามานะ ผมจะเอามา ทำเป็นปลายท่อรถนะครับทุกคนคือ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเทให้ทุกคนได้ดูเห็นภาพกันนะครับ ว่าผมจะทำยังไงนะ มี5อย่างเลยนะครับ มีขวดโค้กขวดเบียร์ แล้วก็หม้อ แล้วก็โค้ก แล้วก็แจกันนะครับ คือผมจะเอาทำยังไงทุกคนรู้เปล่า ก็ทุกคนก็อาจจะเห็นรูปปกคลิปนะใช่ไหม คือผมจะเจาะรูตรงนี้ แล้วเราก็เอามาเสียบใส่คอท่อนะครับ คือวันนี้เราเอาน้องอาชันมาถ่ายคลิปนะ คือหลายคนขอกันเข้ามาเยอะมากอยากเห็นน้องอาชันครับ น้องอาชันก็ไม่ค่อยได้ออกคลิปมานานมากแล้วนะ ก็นานพอสมควรก็ตั้งแต่ได้บักพิทบูมาก็ไม่ค่อยได้ถ่ายน้องอัญชันเดี๋ยววันนี้พาน้องอัญชันมา survey หน่อยนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ ก็น้องอัญชันนี่มันเป็นสเต็ปลูก57นะครับผมก็จะเอามาทำเป็นปลายไอ้ตัวนี้เป็นปลายท่อเรามาดูกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะเพราะลูกมันก็ ใหญ่กว่าคันแดงนิดหน่อยนะครับก็จะเอามาใส่ คันนี้นี่ใส่งี้นะครับทุกคนคือผมจะเจาะรูให้มันพอดีกับคอท่อนะคอท่อรถแล้วเรามาใส่งี้ ใส่สวมปุ๊บแล้วเราก็สตาร์ทดูนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเสียงมันจะเป็นจังไดนะครับ นี่เยอะแยะมากมายไกลกองนะทุกคนมีครกมีหม้อหม้อก็ต้องเจาะนะ เดี๋ยวเราก็ต้องเจาะกันอีก โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับเดี๋ยวตอนนี้หลบรถก่อนรถมา โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะถอด ปลายท่อ125ออกก่อนนะปลายท่อของน้องอัญชันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าเสียงมันจะเป็นจังไดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับกดไลค์ไม่ได้ตังค์นะทุกคนได้กำลังใจนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ขวดแรกเลยจะเป็นขวดโค้กนะเดี๋ยวเราขวดโค้กมาใส่ปลายท่อกันดูก่อนว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ มา ตัวนี้ผมตัดเสร็จเรียบร้อยนะผมคิดว่าแต่ ไอหัวมันอะจะพอดีกับคอท่อนะแต่คอท่อมันใหญ่กว่าหัวนะไปเดี๋ยวเรามาลองกันเสียงมันจะเป็นจังไดนะครับ เฮ้ยโคตรลั่น
เฮ้ย
เนี่ยเดี๋ยวทุกคนฟังเสียงก่อนนะ อันนี้เป็นเสียงแบบธรรมดานะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ไปแล้ว โอ้โหอย่างลั่น นี่ โอเคอู้เสียงอย่างลั่นเราทุกคนเฮ้ยกดไลค์กันด้วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับไปเดี๋ยวเราไปขวดต่อไปจะเป็นขวด ขวดนี่ ขวดเบียร์
ขวดแก้วนะครับ
ขวดแก้วขวดแก้ว ต่อไปจะเป็นขวดแก้วนะครับทุกคนอุ้ยแต่เสียงโค้กขวดโค้กเมื่อกี้อย่างลั่นนะนี่ร้อนร้อนนิดหน่อย เอาเรื่องอยู่นะทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยไปเดี๋ยวเราอันต่อไปจะเป็นขวดแก้วเลยนะครับทุกคนไป แต่ขวดแก้วนี้คือ มันไม่มีรูนะครับทุกคนเราต้องใช้ จิตวิทยาพิเศษนะครับ ต้องใช้พลังนิดหน่อยนะครับก็อย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะครับ ก็ระวังเศษอะไรเข้าตากันด้วยนะครับทุกคนก็อย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะ
เดี๋ยว
อ่ะ
แล้วเอาแว่นมาทำไม
วะ <laughs> เอาไว้มาทำไมวะ <laughs> ลืม โอเค ห้ามลอกเลียนแบบนะครับย้ำนะครับตรงนี้ห้ามลอกเลียนแบบเลยนะ เอาไปทุบที่อื่นดีกว่าเดี๋ยวพวกเราเหยียบกันเอง โอเค นี่มีรูแล้วเห็นไหม แต่ตัวนี้ปากมันจะไม่ค่อยเข้าอ่ะต้องทุบปากด้วยนะนี่ เนาะ เพราะปากมันไม่เข้า เฮ้ย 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 ได้ป่าวะ สงสัยต้องไปเอาขวดใหม่หรือเปล่า ฟังมันเกินวะ
<laughs> ไหน อู้
โอ้ได้ไปเอามา
โคตรเท่
เดี๋ยวเราไปเอาขวดเบียร์ขวดใหม่กันนะเอามาเผื่อสักสองอัน ระหว่างที่เรารอไปเอาขวดเบียร์ขวดใหม่นะครับเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อน <laughs> ก็อย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะทุกคน ดูไว้ เพื่อความบันเทิงนะครับผมก็พาลองพาทั่วทิพย์แสดงนะ โอเค ตอนนี้ขวดที่สองเราได้แล้วนะครับทุกคนคือเราต้องเคาะปากก่อนคือปากมันเคาะยากมากเลย เราเคาะปากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนี่เอามาสวมให้ทุกคนได้ดู สวมตรงคอท่อนะ อ่ะคนนึงอ๋อเดี๋ยวโอเคสวมได้แล้วนะ เหลือแต่เคาะตูด ให้มันแตกนะครับไป โอเค ได้แล้วนี่อุ้ย ได้แล้วนะทุกคน แก้วของเราท่อแก้วนะปลายท่อแก้ว เดี๋ยวผมขอแกะสติกเกอร์ก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ท่อกันไปเป็นแก้วเลยนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไป สงสารน้องอัญชันมากเลยนะ พามาออกคลิปแรกก็ทรมานกันเลย ใช้ได้อยู่นะทุกคน โอเคเสียงมันออกแพร่ๆหน่อยนะ เสียงมันจะออกแพร่แพร่แพร่ก็จะประมาณนั้นนะทุกคนแต่เสียงเนี่ยเสียงอันเนี้ยได้เสียงมันจะลั่นๆหน่อยนะผมไม่รู้ว่าเสียงในกล้องมันจะเหมือนในตอนนี้หรือเปล่านะครับผมคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกันนะแต่นี้เสียงมันจะออกแน่นๆเหมือนท่อแพร่เหมือนท่อผาแพร่นะทุกคนนี่เสียงออกเหมือนท่อผาแพร่มากเลยโอเคไปเดี๋ยวต่อไปจะเป็น ครก มาเดี๋ยวเราเจาะรูครกก่อนนะ นี่มันมีรูแตกอยู่แล้วครกตัวนี้นะครับเป็นครกที่เขาทิ้งแล้วนะครับทุกคน เป็นครกที่แม่ผมเขาทิ้งแล้ว วันนั้นผมตำพริกไงตำพริกแล้วไอ้ตำกับเตียงอ่ะปกติมันต้องตำกับพื้นใช่ไหมผมไปตำกับเตียงแล้วทีนี้ครกก็ทะลุนะครับก็เสียก็ทิ้งนานแล้วนะครับก็เอามาใช้นะโอเคไปเดี๋ยวเราต่อไปก็จะเป็นครกกันรอฟังเสียงกัน โอเค เบอร์อย่างที่ เฟี้ยวฟ้าวไปเดี๋ยวเราก็จะเริ่มสตาร์ทรถกันเลยนะทุกคน มาดูกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะ ตัวนี้เป็นครกเลยนะไป โอเค อันนี้ลั่นหนัก อันนี้ลั่นหนัก ลั่นหนักมาก เครื่องจะพังหรือเปล่าวะอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคน ผมลงทุนทุกคลิปเลยนะนี่ เฮ้ย ออกไม่ได้ อันนี้ลั่นหนัก ลั่นออกหนักๆหน่อย ลั่นแบบเวลาแพร่มันอะ เสียงแต่ประมาณนั้นเสียงเหมือนในคลิปนะครับ ไป ต่อไปก็จะเป็นหม้อ นี่ เดี๋ยวเราก็ต้องเจาะหม้อ หม้อนี้เจาะยากนิดหนึ่งดูแล้ว ไป เดี๋ยวขอเวลาเจาะหม้อก่อนนะครับทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็เจาะหม้อเสร็จแล้ว นี่รูโบเลย คือที่เจาะข้างๆนี้ก็คือ เดี๋ยวมันติดตรงอาร์มเดี๋ยวมันติดตรงอาร์มรถนะครับ ก็เลยต้องเจาะข้างๆ ไป เดี๋ยวเรามาลองใส่กัน โอเคทุกคน ไป พอดี เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลย เบอร์อย่างเท่ ดูติดมือติดมือขนาดไหนทุกคนสังเกตมือผมนะ เสียงมันก็จะออกใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะมันเป็นบริเวณกว้างนะ เห็นไหมพวกรถ ที่เขาใส่พวกรถ10 ล้อรถ6 ล้อเห็นไหมหม้อหมูไอ หม้อกระทะนะครับเห็นไหมหม้อใหญ่ๆนี่ โอเคเสียงอันนี้มันก็จะแบบเสียงใหญ่ๆหน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองอันสุดท้ายกัน อันสุดท้ายมันจะเป็นลำยาวหน่อย ลำยาวแล้วก็เราก็มาฟังเสียงกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวใส่นี้เสร็จเดี๋ยวผมจะอันไหนที่แบบเสียงดีผมจะเอาใส่แล้วก็ขี่ให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับไปเดี๋ยวต่อไปจะเป็นอันสุดท้ายเรามาดูกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไงขอเวลาเจาะกันนะ เดี๋ยวเจาะเสร็จมาถ่ายอีกทีไปโอเค ตอนนี้เราเจาะเสร็จแล้วไปเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่กันเลยมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา พามเสียเวลา ไม่ตลก นี่นะนี่นะ นี่ใส่ไปปุ๊บ โอ้ my god มันสุดยอดมากมันสุดยอดมากเลยทุกคน โว้ว โว้ว โอ้ มันสุดยอดมาก มันเสียงมันใหญ่มากเลยทุกคนเสียงมันใช้ได้งานเสียงมันใช้ได้เลยนะ ทุกคนว่าตัวไหนเสียงดี ตัวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราตัวนี้มาลองใส่แล้วก็ขี่กันไหม ไปเดี๋ยวเราตัวนี้มาใส่แล้วก็ขี่กันนะ เพราะที่เหลือๆนี่ก็คือมันไม่ใช่อะไรหรอกคือนี้ก็อยากใส่นะแต่แบบ เดี๋ยวมันหลุดไงมันร้อนด้วยเดี๋ยวมันละลายเอาตัวนี้ดีกว่า อลังการดีแจกันเลย มาเดี๋ยวเราใส่แล้วก็ลองขี่กันนะครับเดี๋ยวผมหาเชือกก่อนหาเชือกมามัดไว้ก่อนนะมาเดี๋ยวรอตอน มัดเชือกเสร็จเลยนะครับทุกคนไป เอา โอเคทุกคนตอนนี้ผมใส่แจกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอไม่เรียกแจกันผมไม่เรียกแจกันได้ไหมผมอยากเรียกมันว่าโอ่งเล็ก โอ่งน้อยบักโอ่งน้อยนะครับนี่ใส่ท่อบักโอ่งน้อยไปแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปขี่กันนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลั่นกันคือคลิปนี้ผมลงทุนมากเลยกลัวน้องอาชันลูกติดมากเลยครับตอนนี้ ก็ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมลงทุนเลยนะคลิปนี้ถ้าลูกติดนี้ทุกคนต้องรับผิดชอบนะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยไปเดี๋ยวเราไปลองขี่กันไป มึงเรียนท่านมัน
ทันมึงเร็วสำใดวะ
<laughs> เดี๋ยวใส่เกียร์ไปก่อน ไป กระตุกกัน วันนี้กันวะวันนี้กันติด โอ้ยสงสารเครื่องมากเลยว่ะคันนี้ ผมลงทุนมากแล้วทุกคันคือผมคือปกติแล้วผมจะเอาคันแดงมาทำอะไรก็ได้ไงแต่นี่เป็นคันม่วงของผมที่ผม ก็จะเก็บเงินทำมานะครับ ไปรอบสอง
โอ้โห
โอเคนะทุกคน กว่าจะสตาร์ทติดนะกว่าจะกระตุกติด มาเดี๋ยวเราไปลองขี่กันขี่แบบเล่นๆนะคือผมจะไม่อัดแรงเท่าไหร่เดี๋ยวกลัวลูกติด มาสักเบิร์ดหนึ่งสักเบิร์ดหนึ่ง ไม่โคตรดังอ่ะ ท่อโอ่ง โอ่งนะเนี่ยท่อโอ่งเลยนะเนี่ย โอเคครับทุกคน ก็ขออัดประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือผม save เครื่องน้องอัญชันไว้นะครับ คือน้องอัญชันไปภูทับเบิกไปอะไรมาเครื่องมันทำงานหนักนะแล้วมันทำอย่างนี้ผมกลัวลูกติดมากเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไปที่ทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมยูวายต้องไปก่อนแล้วทุกคนคลิปหน้าอยากให้พาลอง ทำอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลย โคตรดังอ่ะแม่งร้อนร้อนร้อน